สวัสดีครับ อันยองอาเซโย ก็วันนี้มาเป็นโชเฟอร์ให้ป๋าได้3วันแล้วนะครับ ก็ขับรถเองบุกป่าฝ่าดงนะครับ ก็ได้หลาย ๆ อย่างเลยวันนี้ก็ถือว่าเที่ยวเชียงใหม่ได้คุ้มค่ามาก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูหลินปิงก็ตามนะครับ อันนั้นเป็นดาราใหญ่ที่เราสัมผัสไม่ได้เข้าไม่ถึง ฮะ อะไรนะ อะไรนะ อะไร ไม่รู้เรื่อง ครับ ก็ได้พา มนุษย์ทั้ง 20 ท่านนะครับ แฟนคลับ ไม่ต้อง ไปเที่ยวด้วยกัน ก็แบบ ชอบหลาย ๆ อย่างนะโดยเฉพาะน้ำร้อนเนี่ย เกือบไปแล้ว จะทำให้ออฟขาดการสื่อสาร มือถือตก แต่ไม่ได้ตกน้ำนะตกข้าง ข้างๆนะข้างๆบ่อน้ำร้อน ก็ได้แช่เท้าด้วยนี่อะไรที่ยังไม่เคยทำเนี่ยได้ทำมาเยอะเลยสำหรับทริปนี้3วันครับ ก็ กราบขอบพระคุณแล้วกันนะครับ ทั้งคนจัดทริปและคนมาเที่ยวทริปนะครับทริปแบบสบายกระเป๋าอ่ะไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะฮะจ่ายค่ากินอย่างเดียว ครับ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอีกก็ถ้ามีโอกาสหน้าก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆแบบนี้แล้วกันครับ วันนี้เชียงใหม่คราวหน้า ก็อาจจะเชียงใหม่ เรื่อยๆที่ไหนก็ได้ครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีครับ ไปก่อนนะครับ กลับบ้านและกรุงเทพรออยู่
วันนี้ปีใหม่
อากาศดีๆ สวัสดีครับ
อวยปีใหม่ให้หน่อย
ฮะ
ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยเป็นเด็กดีขึ้นนะ <laughs> เป็นป้าดี เป็นเด็กดีเป็น แม่ที่ดี <laughs> ครับผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วกันครับผมร่ำรวยร่ำรวยอนาคตสดใสครับ ขอให้เจริญรุ่งเรือง สาธุ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ปิดทริปครับ ครับ